ป้าแหม่มเร็วๆป้าแหม่มถ้าช้ากว่านี้จะดูหนังรอบเที่ยงไม่ทันแล้วนะ เร็วๆป้าแหม่ม
เดี๋ยวเหมียวเดี๋ยวลูกคอยป้าด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวตายแล้ววัยรุ่นสมัยนี้อุ้ยมันเร่งอะไรกันหนักหนาเนี่ยลูกซิปซับป้าก็ยังไม่ได้รูดเลย เหมียวเดี๋ยวสิอุ้ยตายแล้วเฮ้ย
มาอีกแล้วพวกนี้ มารังแกลูกฉัน
เฮีย
ฮะ
แม่ไปก่อนนะเหมียวมาเร่งเหลือเกินมันกลัวจะดูหนังไม่ทันเราไปเจอกันเย็นนี้นะจ๊ะร้านอาหารนะ
โอเคโอเค นี่แล้วก็ อย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมซื้อของขวัญพิเศษสำหรับวันแห่งความรักของเราด้วยนะจ๊ะแม่ยอดขมองอิ่มแม่ยอดสุขสวัสดิ์ขาดใจของพี่
โอ้ย พอใจแล้วจ้ะขนลุกอู้ยแก่ป่านนี้แล้วใช้ภาษาศัพท์วัยรุ่นอีก แล้วไป อุ้ยเล่นป้าจังเลยนี่ก็อะไรแล้ว
อ๋อ โอ้ย ตัดทุกวันมันมากินได้ทุกวัน กินได้กินไปกินได้กินไป เออ
ทานหน่อยนะ อ่ะน้ำแกง เร็ว ตีให้เลยอ้าปาก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลุงหมูและป้าแหม่ม หนูไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเรื่องราวที่ได้เห็นในข่าวหรือในละคร ครั้งหนึ่งจะต้องมาเกิดขึ้นกับเราจริงๆ ลุงหมูกินเถอะนะคะ
เห็นไหม เห็นไหมอ่ะ เออเห็นไหม
โรคที่คุณหมูเป็นเนี่ยเรียกว่าโรคเส้นเลือดในสมองตีบหรือว่าโรคสโตรกนะคะ สาเหตุก็มีหลายอย่าง ปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้ก็คือโรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง รวมทั้งการสูบบุหรี่ด้วย โรคนี้เนี่ยจะมีอาการแขนขาอ่อนแรงได้อย่างของคุณหมูเนี่ยเป็นด้านขวาทำให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้น้อยลง แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาทันใน 3 ชั่วโมงเนี่ยจะมียาอยู่ตัวหนึ่งที่จะช่วยทำให้ ละลายลิ่มเลือด แล้วก็ทำให้สมองพอกลับมาทำงานได้มากขึ้นได้ แต่เนื่องจากของเขาเนี่ยมาเลยเวลา เพราะฉะนั้นยาตัวนี้ก็เลยไม่สามารถให้ได้ แต่ก็จะมีการรักษาอื่น เช่นการให้ยาป้องกันการตีบซ้ำ การทำกายภาพบำบัดนะคะ รวมทั้งการให้กำลังใจจากญาติๆเพื่อที่จะได้ฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาทำงานได้ดีขึ้น
พอเรื่องของลุงหมูทำให้หนูคิดว่า เราไม่ควรใช้ชีวิตไปกับเรื่องไร้สาระจนเกินไป เพราะชีวิตไม่ได้เป็นของเราเพียงคนเดียว แต่ยังเป็นของคนที่รักเราด้วย
เฮียหมูหัดเดินกันนะคะ เอามือมาก่อนนะคะอึ๊บ
เก้า
ขาขวาลองยกเองไหวไหมคะมือซ้ายจับยืนเนาะนิดนึงนิดนึงหนูเขี่ยเท้าตรงๆก่อนค่ะ เท้าตรงๆก่อนนะคะ ทีนี้ก้าวเท้าซ้าย
แขน
อึ๊บเก่งมาก แขนขวา ไม่ต้องก้าวยาวนะคะ ข้างซ้ายแขนซ้ายแขนซ้ายมาด้วย ขาขวาขาขวาก้าวไหวไหม
ค่อยๆก้าว
ก้าวมาเก่งมาก ซ้ายทีนี้มือซ้าย
เก่งมาก
เดินครั้งแรกเหนื่อยอย่างนี้แหละค่ะเฮียหมูคะเราเดินในราวเก่งแล้วทีนี้เรามาเดินไม้เท้ากันเนาะ
เก้า
มือไว้
กดไว้นะกดไว้เลยนะ
ล้ม
เก้า
ก้าวขาขวานิดนึงค่ะขาขวา ทีนี้เทน้ำหนักลงที่มือเยอะๆ
เก้า
ก้าวอึ๊บ ก้าวได้เก่งแล้วนานแล้ว
เก้าเก้า
ช้าๆใจเย็นๆ
ไม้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 
กดมาที่มือด้วยนะคะก้าวขาซ้าย
เก้าเก้าเก้า
ไว้ไว้
โอ้ สู้สู้สู้นะสู้
ใจเย็นๆโอ้ยใจเย็นๆ
ตั้งตั้งตั้งสู้สู้นะ
ใจเย็น
ตั้งตั้งตั้งตรงตรง
ตั้งไข่ไหมตั้งไข่ไหม เข้ามาเขี่ยเท้าเข้าไปนะข้างขวาเขี่ยเข้าไป
เก้าเก้า หนึ่งสอง
คุณแหม่มคะเราฝึกกายภาพกันมา6 เดือนแล้วเนาะหมอว่ามันไม่ค่อยคืบหน้าเลยอ่ะ มีปัญหาอะไรที่บ้านกันไหม
บางทีแกอ้อนนะคะดิฉันก็ต้องตามใจเพราะสงสารนะคะ
อืมเราเข้าใจเนาะว่าคนในครอบครัวป่วยเราก็ต้องสงสารแต่ว่า
ค่ะ
เราก็ต้องมีทั้งไม้แข็งไม้อ่อนเนาะให้กำลังใจบ้างดุบ้างไม่งั้นคนไข้ก็อาจจะซึมเศร้าไม่อยากฝึกมันก็จะช้าอย่างเงี้ยแหละค่ะ
เข้าใจค่ะ
อืม
ดิฉันจะพยายามนะคะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ที่ทุ่มเททุกอย่างเลยนะคะ
ไม่เป็นไรนะคะก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากให้เห็นคนไข้หายทุกคนเนาะ อืมก็สู้ๆค่ะ อืม
ฮุกซ้ายแล้วนี่คล่อมไปนะครับอันเดอร์คู ออกฮุกซ้ายแล้วไม่ค่อยโดนโอ้โหโดนหมัดครับโดนกันไปคนละหมัด
ต่อไปนี้นะ ถ้าไม่ทำกายภาพก่อนจะไม่ให้ดูทีวี เหมียว อย่าไปช่วยลุงเขานะ ปล่อยให้เขาเป็นแบบนี้เขาจะได้เดินได้ไวๆรู้ไหม
นี่ลุงอยากดูทีวีเหรอ ในบรรดาบทลงโทษทั้งหมดของป้าแหม่ม เหมียวว่าการที่ป้าแหม่มไม่ยอมให้ลุงหมูออกไปไหนด้วยเนี่ยแหละ ที่ทำร้ายจิตใจลุงหมูมากที่สุด ดีละ แกล้งซะให้เข็ด ลุงหมู ป้าแหม่มบอกว่าลุงไปจ่ายตลาดด้วยไม่ได้ งั้น ลุงอยู่บ้านกับหนูก็แล้วกันนะ ป้าแหม่มฝากบอกลุงว่าถ้าลุงอยากไปจ่ายตลาดด้วย ลุงต้องฝึกเดินด้วยไม้เท้าให้ได้ก่อน ลุงเข้าใจนะ
เอาแม่
มาแล้ว
เดี๋ยวแมนเข้าไปก่อนนะ เดี๋ยวตามไป เหมียวเหมียว เหมียวเหมียว เหมียวตะกร้าไปหลังครัวก่อนนะลูกเดี๋ยวป้าตามไปนะ ไป แมน คอยก่อนสิทำไมเดินเร็วเร็ว เฮียหมูเป็นอะไร เฮียหมู เฮียหมูเป็นอะไร เฮียหมูเป็นอะไร
อะไร นะอะไรนะ
เว้ยเหม็นนี่
อะไรนะ อะไรนะ
เฮ้ยเหม็นจังเลย
อะไร
นี่ลุงหมูเล่นขี้ทำไมเนี่ย
นั่งเอาเหม็น ทำไมชอบเล่นขี้นั่งลงนั่งลงเหมียวไปเอากระดาษทิชชู่ลูกไปแล้ว
ค่ะ
ทำไมชอบเล่นขี้ฮะ ไม่เอาเล่นขี้อีกแล้ว เช็ดเท้ามาเร็วมาเช็ดเท้าก่อนนะ เก่งมากชอบเล่นขี้เวลาจะเอาขี้วางให้เป็นหย่อมๆเลย จ้าจ้าจ้าเก่งมากเก่งมากนะนั่งนั่งนั่ง เช็ดมือเหรอมาเอาเช็ดมือเช็ดมือเช็ดมือ
ตลอด1 ปีที่ผ่านมา ทุกเรื่องที่เคยเป็นเรื่องส่วนตัวของลุงหมูก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตป้าแหม่มไปด้วย
นั่งสบายแล้วนะ
ป้าแหม่มป้าแหม่มรถมาแล้ว
จ้าลูกจ้าเดี๋ยวมานะเฮีย ให้เขาถอยเลยลูกไปแล้ว ถอยเลยค่ะถอยเลยค่ะ ถอยมาถอยมา ถอย ตรงมาเลยค่ะตรงมาตรงมาตรงมา เที่ยวนี้เหนื่อยหน่อยนะ หนึ่งสอง
ป้าแหม่มลาออกจากการเป็นครูแล้วมาทำขนมขาย เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับลุงหมู เมื่อก่อน เวลาที่ลุงหมูชอบทำทะเลนใส่ป้าแหม่ม คำที่ป้าแหม่มชอบด่าลุงหมูนั่นก็คือ อย่าเล่นตลกกับชีวิต แต่พอลุงหมูเป็นแบบนี้แล้ว ป้าแหม่มก็ไม่เคยพูดคำนั้นอีกเลย การไม่อยากเห็นคนที่รักลำบาก หนูว่านี่คงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ลุงหมูตั้งใจทำกายภาพบำบัดมากขึ้น หนูว่าไม่ว่าจะเป็นชีวิตจริงหรือในละคร ความรักก็ทำให้คนเราทำสิ่งมหัศจรรย์ได้เสมอ
หมูคะเอาแขนขึ้นนะ เราจะฝึกกำมือใช้แขนนะคะ เริ่มเลย เราจะแบมือก่อนเนาะกำอย่างนี้นะคะ ยกแขนเอาแก้วไปวางไกลๆนะ วางแล้วปล่อยมือนะคะ แบก่อนแบก่อน นี่เก่งมากเลย ต่อไปเราจะกำนะ กำแบบนี้นะคะ แบมือค่ะกำเลยกำแล้วก็ออกแรงยก วางลงดีมากดีมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเราต้องแบออกด้วยนะคะ แบออกแบออกกำมือใหม่สิหมูคะบริหารหัวไหล่หน่อยนะคะ ไม่งั้นไหล่เราจะเจ็บนะคะ วิธีไม่ยากเลยแบมือก่อนทีนี้เราจะกำผ้าเนาะต้องฝึกถูโต๊ะนะคะนะ เริ่มจากอันนี้ก่อน โอ้ดีมากเลยค่ะ เอาตัวตรงๆไว้นะ ไปแต่แขนนะคะ อย่างนี้เราจะเอื้อมมือไปได้ไกลละ เนาะหัวไหล่ก็จะไม่ติดด้วยนะคะ วันนี้ช่วยกันช่วยกันก่อน เดี๋ยวต่อไปต้องทำเองนะ เช็ดโต๊ะกินข้าวได้แล้ว ดีไหมคะ เฮียหมูคะยืนดีๆ ตอนนี้เก่งแล้วเนาะ เดินก็ดีแล้ว เหลือใช้มือให้เก่งใช่ไหมคะ ซ้อมถูผ้าบ่อยไหม บ่อย หายแน่ๆเลย มือเกร็งมากไหม ต้องยืนดีๆนะ อย่าให้ตัวล้มนะ เอามือจับนี้ มือนี้เท้านิดหน่อยนะคะเดี๋ยวช่วยประคองให้จะได้ไม่ต้องกลัวล้มนะคะ เอาได้เอาไม่เป็นไรได้สั้นๆก่อนนะกลับมาคืนอีกนิดนึงเอาไปไกลกว่านี้นิดนึง โอ้เยี่ยมมากกลับมาคืนค่ะกลับมาคืนกลับมาคืน กลับไม่ได้แล้วยืนตัวตรงๆนะเอาช่วยกลับมาคืนก่อน ต้องยืนตรงๆต้องยืนตรงๆเนาะเอาอีกทีไหมคะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวช่วยหน่อย หนู
<laughs>
ไหวไหม
ฉันรู้ตัวฉันจ้ะ เดี๋ยวสวยแน่เดี๋ยวคอยดู แด่สุดสวัสดิ์ขาดใจของพี่ เฮียหมู หมายความว่ายังไงเนี่ยฮะ ดูถูกกันถึงขนาดว่าหน้าแก่เหี่ยวอย่างนี้เลยเหรอถึงได้ซื้อเครื่องสำอางให้เป็นเซตๆเนี่ยฮะเนี่ย
แบบว่า อันนี้คือแบบว่า ไอ้เมีย ความคิดเมียคนเดียวเลย
ความคิดลุงหมูนั่นแหละลุงหมูนั่นแหละเป็นคนคิด
เราไม่ได้คิดอะไรแบบนี้หรอก
ลุงนั่นแหละ ลุงหมู
เมียเป็นคนบอกแล้วเมียเป็นคนบอกว่าให้ลุงลุงบอกว่าอย่าคนคิดแล้วก็ขยันขยออยู่นั่นแหละ
ลุงหมูนั่นแหละเป็นคนคิด ไม่ใช่ความคิดเหมียวความคิดลุงหมูนั่นแหละ
เฮียเป็นคนบอกว่าให้ลุงลุงบอกว่าอย่
ลุงหมูนั่นแหละเป็นคนคิดลุงหมูนั่น
พ
า
แหละ
อพอแล้ว ขอบคุณมากนะคะล้อเล่น
น่าตกใจหมดเลย นี่เฮียเป็นคนคิดแล้วเฮียเป็นคนซื้อคนแรกคนเดียวเลยเมียไม่เกี่ยว
<laughs> นี่เฮียรู้ไหมว่าแหม่มก็มีของขวัญให้กับเฮียด้วยล่ะของขวัญครบรอบแต่งงานของเราไงล่ะ
ใจมากเลยขอบใจที่ไม่ลืม รักที่สุดเลยแบบเหมือนเฮีย ของขวัญอะไรมัดจำก่อนได้ไหม
ไม่บอกปล่อยให้งง
งั้นมัดจำก่อนของขวัญ
นี่ มา
เดี๋ยว เยาวชนของชาติดูอยู่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กเซ็นเซอร์